นิทานธรรมเรื่องวัดดอนบุญ ตอนจัดระเบียบคณะสงฆ์ ในปีพ.ศ. 2486 ประเทศไทยและคณะสงฆ์ไทยต้องสูญเสียพระมหาเถระที่ทรงคุณธรรมอย่างสูงส่ง และทรงคุณวุฒิอย่างยอดเยี่ยมในพระศาสนาไปอีกรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายอย่างที่สุด คือสมเด็จพระวรรณรัตน์เขมจารีเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์จังหวัดพระนคร และประธานสังฆสภาได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2486 เวลา 20 นาฬิกาเศษ ที่หอปริยัติวัดมหาธาตุนั่นเอง โดยเจ้าประคุณสมเด็จรูปนี้ไม่เคยอพยพหลบภัยไปอยู่ณที่ใดนอกวัดตลอดเวลาตั้งแต่เกิดสงครามมาเลย และถึงแก่มรณภาพเมื่อมีอายุได้ 63 ปี ด้วยโรคเรื้อรังเกี่ยวกับกระดูก เมื่อข่าวการถึงแก่มรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จรูปนี้ได้แพร่ออกไป ผู้ที่ได้ทราบทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ต่างมีความสลดใจ และมีความเสียดายโดยทั่วกัน ฉะนั้นผู้ที่มีความเคารพนับถือในเจ้าประคุณสมเด็จไม่ว่าจะอยู่ณจังหวัดใกล้ๆที่ใดก็ตาม ต่างก็เดินทางมาแสดงความคารวะศพและบำเพ็ญกุศลถวายเจ้าประคุณสมเด็จอย่างมากมายทั่วกัน โดยไม่ได้กลัวเกรงต่อภัยสงคราม และไม่ได้ย่อท้อต่อความลำบากในการที่ต้องเดินทางเข้ามาเพราะเรื่องนี้เลย พระมหาชวนก็ได้รีบเข้ามากรุงเทพทันทีเมื่อทราบเรื่องนี้ เพราะมีความรำลึกถึงพระเดชพระคุณที่เจ้าประคุณสมเด็จมีต่อตนหลายประการ และเมื่อได้มาคารวะศพเจ้าประคุณสมเด็จแล้วก็ได้ติดต่อกับคณะกรรมการของวัด เพื่อให้ได้มีส่วนในการบำเพ็ญกุศลถวายเจ้าประคุณสมเด็จตามแต่ที่คณะกรรมการจะได้พิจารณาให้จัดทำต่อไปด้วย การที่พระมหาชวนได้เข้ามากรุงเทพในงานนี้มีโอกาสได้พบปะพระผู้ใหญ่หลายรูป เพราะแต่ละรูปก็ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน จึงได้ทราบความเป็นไปในเรื่องวงการคณะสงฆ์อีกมาก เพราะบัดนี้ได้มีการบริหารคณะสงฆ์ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2484 โดยการบริหารงานส่วนกลางเป็นอำนาจของคณะสังฆมนตรีแทนมหาเถรสมาคม ส่วนการบริหารคณะสงฆ์นอกนี้ก็ได้มีสังฆาณัติเรื่องกำหนดเขตภาคพุทธศักราช 2485 และมีสังฆาณัติระเบียบบริหารการคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาค พุทธศักราช 2485 ประกาศออกไปแล้ว ซึ่งการบริหารคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาคต้องเลือกตำแหน่งเจ้าคณะมณฑล โดยมีเจ้าคณะตรวจการภาคเป็นผู้มีหน้าที่และมีอำนาจปกครองแทนตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2484 และการบริหารคณะสงฆ์ในส่วนภูมิภาคเฉพาะระดับจังหวัดให้มีคณะกรรมการสงฆ์คณะหนึ่ง โดยมีเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานประกอบด้วยกรรมการสงฆ์จังหวัดในหน้าที่องค์การต่างๆคือองค์การศึกษาองค์การเผยแผ่และองค์การสาธารณูปการ ร่วมกันบริหารการคณะสงฆ์ของจังหวัดนั้นๆและมีเลขานุการคณะกรรมการสงฆ์จังหวัดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรูปทำหน้าที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการสงฆ์จังหวัดด้วย และในระดับอำเภอก็เช่นกันให้มีกรรมการสงฆ์คณะหนึ่งโดยมีเจ้าคณะอำเภอซึ่งแต่เดิมเรียกว่าเจ้าคณะแขวงเป็นประธาน ประกอบด้วยกรรมการสงฆ์อำเภอแต่ละองค์การจำนวนเท่ากับคณะกรรมการสงฆ์จังหวัดและมีเลขานุการคณะกรรมการสงฆ์อำเภออีกหนึ่งรูปด้วยเช่นกัน ร่วมกันบริหารคณะสงฆ์ของแต่ละอำเภอและให้มีเจ้าคณะตำบลซึ่งแต่เดิมเรียกว่าเจ้าคณะหมวดมีหน้าที่บริหารคณะสงฆ์ในตำบลนั้นเป็นลำดับไปและในการนี้ต่อมาได้มีการเรียกนามพระภิกษุผู้มีหน้าที่บริหารการคณะสงฆ์ตั้งแต่ระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสขึ้นไปจนถึงสังฆมนตรีว่าพระคณาธิการขึ้นซึ่งนับว่าเป็นชื่อใหม่ในวงการคณะสงฆ์ และเป็นคำกลางๆคล้ายกับการเรียกเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองทุกฝ่ายและทุกระดับว่าข้าราชการเช่นกัน จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งแต่เดิมขึ้นกับมณฑลปราจีนบุรีได้เปลี่ยนเป็นขึ้นกับภาคการปกครองคณะสงฆ์ เรียกว่าภาคบูรพาซึ่งภาคนี้มีจังหวัดรวม8จังหวัด คือจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด และได้มีพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งให้พระอมรเวทีวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจังหวัดพระนครเป็นเจ้าคณะตรวจการภาคบูรพาตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2486 และนอกจากนี้พระมหาชวนก็ยังได้พบกับท่านเจ้าคุณพระธรรมไตรโลกาจารย์วัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นผู้รักษาการตำแหน่งเจ้าวาดวัดมหาธาตุในขณะนี้ด้วยโดยที่พระมหาชวนได้เคยเป็นศิษย์ในสำนักเรียนวัดมหาธาตุมาก่อน และท่านเจ้าคุณรูปนี้ก็เคยสอนพระปริยัติธรรมพระมหาชวนจึงจำพระมหาชวนได้ดี และได้กรุณาให้ความสนิทสนมกับพระมหาชวนอย่างใกล้ชิดในฐานะอาจารย์กับศิษย์ พระมหาชวนจึงได้โอกาสฝากฝังสามเณรน้อยและสามเณรชัยกับท่านเจ้าคุณพระธรรมไตรโลกาจารย์อีกด้วย ซึ่งท่านก็ได้รับจะช่วยปกครองดูแลสามเณรทั้งสองนี้ต่อไป พระมหาชวนได้พักอยู่ที่วัดมหาธาตุหลายคืนโดยพักกับสามเณรน้อยและสามเณรชัย การที่ได้มาอยู่พักกับสามเณรผู้เป็นศิษย์ทั้งสองรูปนี้ ทำให้พระมหาชวนสังเกตรู้นิสัยของสามเณรน้อยและสามเณรชัยได้ดียิ่งขึ้น โดยสามเณรน้อยเป็นผู้ช่างคิดแม้จะมีอายุเพียง17 ปีเท่ากันกับสามเณรชัยก็ตาม แต่สามเณรน้อยพูดน้อยสมชื่อและพูดจาทุกเรื่องมีเหตุผลดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ ตลอดจนมีความศรัทธาในสมณเพศยังไม่คลอนแคลนส่วนสามเณรชัยออกจะช่างพูดมีเรื่องพูดคุยได้ทั้งวันและพูดโดยไม่ค่อยคิดก่อน ทั้งออกจะมีความคิดอย่างสับสนโดยมีความสนใจที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาทางโลกบ้าง เมื่อพ้นกำหนดงานบำเพ็ญกุศลสัตมวารศพของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จแล้ว พระมหาชวนก็ได้เข้านมัสการลาพระผู้ใหญ่ในวัดมหาธาตุกลับไปวัดดอนบุญแต่ก่อนจะกลับพระมหาชวนก็ได้สอนสามเณรน้อยและสามเณรชัยพร้อมกันว่า บัดนี้เณรทั้งสองก็ได้เล่าเรียนสำเร็จในเบื้องต้นโดยสอบได้เปรียญ3ประโยคแล้วอายุของเณรก็ยังน้อยกันอยู่ การที่มีโอกาสที่มาอยู่ในสำนักที่ดีมีครูอาจารย์พร้อมบริบูรณ์เช่นสำนักแห่งนี้นั้นนับว่าเป็นโชคดีอย่างมาก เมื่อยังพอจะเรียนได้ก็ขอให้อุตส่าห์พยายามตั้งใจเล่าเรียนต่อไปให้เต็มความสามารถ จะได้เป็นกำลังช่วยทำกิจพระศาสนาและได้ช่วยวัดตลอดจนภูมิลำเนาเดิมให้เป็นประโยชน์อย่างกว้างขวางสืบไป การที่จะเรียนในชั้นประโยค4ต่อไปนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะชั้นนี้จะเป็นบันไดให้ก้าวสูงจนมีความรู้แตกฉานในพระปริยัติธรรมอย่างมาก โดยหนังสือที่เป็นหลักสูตรของชั้นนี้คือคัมภีร์มังคลัตถทีปนีนั้นมีสำนวนครบถ้วนทั้ง3ปิฎก หากเรียนให้รู้แตกฉานได้ก็เท่ากับได้กุญแจที่จะไขตู้ให้รู้เรื่องพระไตรปิฎกจนจบสิ้นต่อไป และเมื่อได้รู้เรื่องพระไตรปิฎกโดยตลอดก็จะเกิดความศรัทธาโดยเฉพาะตถาคตโพธิศรัทธาเพิ่มขึ้น แล้วย่อมเป็นคุณให้เกิดความศรัทธาในเรื่องอื่นๆอีกโดยลำดับตามหลักของศาสนาที่แท้จริงอันจะทำให้เป็นผู้ที่มั่นคงในพระศาสนา เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่คิดสึกเสียก็ขอให้ได้ตั้งใจศึกษาให้ดีสืบไป จะได้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและทั้งแก่ผู้อื่นตลอดจนแก่พระศาสนาด้วย โดยไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องความเป็นอยู่ทั้งสิ้นเพราะฉันจะรับผิดชอบในเรื่องนั้นเอง เมื่อพระมหาชนกลับถึงวัดดอนบุญแล้วอีกไม่กี่วันต่อมาได้รับจดหมายของสามเณรน้อยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทราบ และมีกล่าวถึงเรื่องสามเณรชัยในจดหมายฉบับนี้ด้วยว่า ที่หลวงพ่อได้สอนผมกับเณรชัยเมื่อตอนที่หลวงพ่อจะกลับวัดนั้นนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวครับ เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นมาเณรชัยเลิกพูดถึงเรื่องอยากเรียนวิชาทางโลกและมุ่งที่จะเอาดีในทางธรรมให้ได้ตอนนี้โรงเรียนบาลีได้เปิดแล้ว ผมทั้งสองได้เริ่มเรียนประโยคสี่วันแรกที่ฟังแปลหนังสือผมยอมรับว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเลย แต่เณรชัยกล้าเข้าไปแปลที่หน้าชั้นได้ ท่านเจ้าคุณศรีสมโพธิคณะเจ็ดท่านเป็นครูสอนชั้นนี้ปกติท่านค่อนข้างดุและระเบียบจัดแต่สอนหนังสือดีนักเรียนได้ความรู้กว้างขวางสังเกตว่าท่านออกจะเมตตาเณรชัย เพราะเณรชัยกล้าและแปลหนังสือได้คล่องจนท่านออกปากชมครับ ทำให้เณรชัยขยันขึ้นอีกมากโดยมุที่จะเรียนมงคลให้เก่งตามที่หลวงพ่อได้กรุณาสอน ฉะนั้นหลวงพ่อจงวางใจเรื่องเณรชัยได้ไม่ต้องกังวลที่เณรชัยจะคิดสึกได้แล้ว เมื่อได้มีการประกาศสังฆาณัติระเบียบบริหารการคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาคพุทธศักราช 2485 ไปแล้วในปีพ.ศ. 2486 ประมาณกลางปีก็ได้มีการแต่งตั้งพระคณาธิการในระดับต่างๆขึ้นทั่วประเทศ และโดยเฉพาะจังหวัดฉะเชิงเทราสังฆมนตรีว่าการองค์การศึกษา ได้แต่งตั้งพระมหาชวนเปรียญธรรมสี่นักธรรมเอกวัดดอนบุญเป็นกรรมการสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทราหน้าที่ศึกษาจังหวัด เมื่อพระมหาชวนได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทราในหน้าที่ศึกษาจังหวัดแล้วก็มีความสนใจในสังฆมนตรีเจ้าสังกัดซึ่งมีพระพรหมมุนีกิตติโสภโนวัดเบญจมบพิตรจังหวัดพระนครเป็นสังฆมนตรีว่าการองค์การศึกษา และมีพระราชคณะเปรียญเอกอีกรูปหนึ่งเป็นสังฆมนตรีช่วยว่าการ แต่ต่อมาไม่ช้านานสังฆมนตรีช่วยว่าการรูปนั้นได้ขอลาออกจากตำแหน่ง จะด้วยเหตุผลประการใดไม่ทราบได้และได้มีพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชในเวลาต่อมา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบัญชา ทรงแต่งตั้งพระศรีสมโพธิเปรียญเอกพระคณาจารย์เอกวัดมหาธาตุจังหวัดพระนครเป็นสังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การการศึกษา และมีการแบ่งภาระในเรื่องการจัดสอบพระปริยัติธรรมทั่วราชอาณาจักรโดยสังฆมนตรีว่าการ เป็นแม่กองบาลีสนามหลวงและสังฆมนตรีช่วยว่าการเป็นแม่กองธรรมสนามหลวงเพราะฉะนั้นกองบาลีสนามหลวงจึงไม่ได้เปลี่ยนแม่กอง โดยสังฆมนตรีว่าการองค์การศึกษาได้ดำรงตำแหน่งเป็นแม่กองบาลีสนามหลวงมาแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2480 และเป็นติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนั้นส่วนกองธรรมสนามหลวงได้เปลี่ยนแม่กองใหม่ โดยสังฆมนตรีช่วยว่าการต้องเป็นแม่กองธรรมสนามหลวงด้วยแทนแม่กองธรรมสนามหลวงรูปก่อน และในเรื่องนี้ได้มีพระผู้ใหญ่หลายรูปที่เคยคิด และได้พูดเป็นทำนองหนักใจแทนสังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การศึกษารูปใหม่เพราะสังฆมนตรีรูปนี้แม้จะมีความรู้ความสามารถ และมีความเฉลียวฉลาดทั้งเอาใจใส่ต่อการงานเป็นอย่างดีก็ตามแต่ก็ยังเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษามากนั้นทั้งมีสมณศักดิ์เพียงพระราชาคณะชั้นสามัญเท่านั้น แล้วจะรับภาระที่หนักอย่างมากในการที่ต้องเป็นแม่กองธรรมสนามหลวงได้ไหวหรือ และจะปฏิบัติหน้าที่ได้ลุล่วงไปได้อย่างไรแต่ในที่สุดต่อมาพระเถระทั้งหลายที่เคยคิดวิตกเพราะมีความหวังดีเช่นนั้นก็ต่างโล่งใจจึงคลายความวิตก เพราะสังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การศึกษารูปนี้ ได้บริหารงานในหน้าที่สังฆมนตรีและในตำแหน่งแม่กองธรรมสนามหลวงได้อย่างเรียบร้อยเป็นผลทุกประการ ตลอดจนได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขเพิ่มเติมงานในกองธรรมสนามหลวงจนเข้ารูปเป็นที่เรียบร้อย และสะดวกต่อการปฏิบัติจนตราบถึงในปัจจุบันนี้ เจ้าคณะตรวจการภาคบูรพาได้สั่งเรียกพระคณาธิการระดับกรรมการสงฆ์จังหวัดทุกรูปและทุกจังหวัดในเขตภาคไปประชุมพร้อมกันที่วัดพระเชตุพนจังหวัดพระนครเมื่อปลายปีพ.ศ. 2486 เพื่ออบรมและซักซ้อมความเข้าใจในเรื่องงานบริหารการคณะสงฆ์ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2485 และตามสังฆาณัติเรื่องต่างๆที่คณะสงฆ์ประกาศใช้เป็นสังฆาณัติแล้วหลายเรื่องจะได้มีความเข้าใจในเรื่องบริหารการคณะสงฆ์โดยถูกต้องทั่วถึงกันการอบรมครั้งนี้มีกำหนดรวม5วัน พระมหาชวนก็ต้องเข้ารับการอบรมครั้งนี้ด้วยในฐานะเป็นกรรมการสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทรารูปหนึ่ง และเมื่อได้รู้จักเจ้าคณะตรวจการภาคบูรพาโดยใกล้ชิดอีกทั้งได้ฟังท่านบรรยายหรือตอบปัญหาต่างๆซึ่งที่ประชุมได้ซักถามก็พอเข้าใจได้ดีว่า เจ้าคณะตรวจการภาครูปนี้เป็นพระเถระที่เอาการเอางานฉลาดแหลมคมและมีเมตตาธรรมอย่างสูง ทั้งยังมีลักษณะพูดจริงทำจริงและใจดีโดยเฉพาะการให้โอวาทแก่พระคณาธิการนั้นแม้ท่านจะพูดไม่มากก็ตาม แต่โอวาทของท่านแต่ละเรื่องแต่ละครั้งมีคติทำให้ติดใจยากที่จะลืมได้ ในครั้งนี้พระมหาชวนได้บันทึกโอวาทของท่านไว้ได้รวม2เรื่องด้วยกันคือเรื่องอโคจรและเรื่องการปกครองกับการเล่นว่าว มีข้อความในโอวาททั้งสองเรื่องได้บันทึกไว้คือ 1 โอวาทเรื่องอโคจรมีใจความว่าต้นโพเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าประทับนั่งที่โคนต้นไม้นี้แล้วได้ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นจึงนิยมปลูกไม้โพไว้ในวัดต่างๆและบำรุงให้งอกงาม ผู้ที่เคร่งครัดบางคนถึงกับไม่กล้าเหยียบย่ำใบโพที่ตกร่วงลงบนดิน และไม่กล้าแม้ตัดกิ่งโพตัดต้นโพ ถึงมีผู้จ้างด้วยราคาแพงเพราะเกรงเป็นบาป แต่ว่าต้นโพนั้นก็ต้องขึ้นและงอกงามให้ถูกที่จึงจะน่าเคารพบูชาและถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เช่นขึ้นบนพื้นที่ดินหรือที่เขาก่อขึ้นและปลูกไว้ไม่ขึ้นเกะกะ แต่ถ้าไปขึ้นผิดที่เช่นโพขี้นกไปเกิดงอกที่บนหลังคาโบสถ์ชายคาศาลาหรือกำแพงวิหารยอดเจดีย์เป็นต้น เหล่านี้ต้องรีบกำจัดตัดต้นดึงรากออกโดยเร็วขืนปล่อยไว้นานจนงอกงามโตขึ้นโบสถ์ศาลาวิหารและเจดีย์จะต้องแตกหักพังพินาศหมดเอาไว้ไม่ได้ ข้อนี้ฉันใดพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสักยบุตรคือโอรสแห่งพระพุทธเจ้าผู้เสด็จออกผนวชจากสักยวงศ์ก็เช่นกัน เมื่อนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอันเป็นเครื่องหมายแห่งธงชัยของพระอรหันต์แสดงตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วพุทธศาสนิกชนย่อมคารวะสักการะเพราะมั่นใจว่าเป็นบุญญาเขต และเป็นเหตุให้รำลึกถึงพระพุทธเจ้ามีความศักดิ์สิทธิ์คล้ายกับต้นโพธิ์ปานกัน จึงควรเกิดคือปรากฏตนให้ถูกที่ได้แก่ไปแต่สถานที่ควรไปไปแล้วไม่เกิดความเสียหายทั้งแก่ตนเองและทั้งแก่พระศาสนา แต่ถ้าไปเกิดผิดที่คือเข้าไปปรากฏในอโคจรสถานเช่นร้านสุราสำนักโสเภณีเป็นต้น หรือเข้าไปแทรกแซงในกลุ่มฆราวาสในงานมหกรรมนอกวัด แม้เบียดเสียดเข้าไปในที่อันไม่ใช่กิจของสงฆ์ เช่นในบ่อนการพนันหรือนั่งยืนในสถานที่ซึ่งแม้คนธรรมดาที่รักษาชื่อเสียงก็มีความละอายไม่กล้าผ่านไปเช่นนี้ ต้องรีบจัดการกำจัดให้พ้นไปจากหมู่สงฆ์เพราะทำตัวคล้ายต้นโพขี้นกเกิดผิดที่ ขืนปล่อยไว้ย่อมเสียหายในหมู่สงฆ์และบังเกิดความมัวหมองแก่พระศาสนา ดุจปล่อยให้โพขี้นกงอกงามจนทำลายโบสถ์ศาลาวิหารและเจดีย์ลงได้ในภายหน้าฉะนั้น โอวาทเรื่องการปกครองกับการเล่นว่าวมีใจความว่าการปกครองคณะสงฆ์นั้นผู้มีหน้าที่ในการปกครองควรถือหลักมัชฌิมาปฏิปทา คือให้เป็นไปในสายกลางเพื่อผู้ใต้ปกครองมีความนิยมและยอมอยู่ในความปกครองด้วยความสงบเรียบร้อย และเป็นเหตุให้บังเกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะหรือในเขตที่ตนปกครอง พระคณาธิการผู้ฉลาดและรู้จักใช้อำนาจปกครองเป็นย่อมเว้นไม่นำอำนาจมาใช้แก่ผู้ใต้ปกครองทุกเรื่องจนเข้าลักษณะตึงเกินไป แต่ก็ต้องไม่ละเลยจนเสียหน้าที่และเกิดความเสียหายขึ้น อันเข้าลักษณะที่เรียกว่าหย่อนเกินไปอีกด้วย ถ้าปกครองโดยตึงนักหรือตึงเกินไปก็ย่อมจะได้ผลเฉพาะงานแต่ไม่ได้ความร่วมมือด้วยน้ำใจจริงจากผู้ใต้ปกครอง และย่อมเป็นเหตุกระทบกระทั่งแล้วแตกแยกกันไม่เข้าใจกันและคลายความเคารพนับถือจนไม่มีความไว้วางใจต่อกันไปในที่สุดแต่หากปกครองโดยหย่อนเกินไปก็ชื่อว่าเป็นผู้ละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ต้องมีความรับผิดชอบจะได้ผลเพียงมีผู้ใต้ปกครองชมว่าใจดีแต่จะเกิดความเสียหายต่อกิจการของคณะสงฆ์ได้ต่อไป จึงเป็นผู้ที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่และเป็นผู้ถ่วงความเจริญของหมู่คณะ ซึ่งจำเป็นต้องเข้าช่วยปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีขึ้นต่อไป จึงขอให้เจ้าคณะพระคณาธิการได้พยายามสอดส่องผู้ที่อยู่ในความปกครองของตนตามลำดับโดยใกล้ชิด เพื่อให้การปกครองคณะสงฆ์เป็นไปโดยชอบและบังเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาอย่างแท้จริงสืบไปทั่วกัน โดยถือหลักมัชฌิมาปฏิปทาดังได้กล่าวแล้ว ด้วยการรู้จักผ่อนยาวและผ่อนสั้นให้เหมือนกับคนที่รู้จักเล่นว่าว การเล่นว่าวนั้นเมื่อผู้เล่นมีว่าวและสายป่านแล้วต้องรู้จักพิจารณาลมก่อนเพราะเมื่อว่าวลอยขึ้นไปแล้วหากลมแรงจัดต้องผ่อนสายป่านให้ว่าวลอยขึ้นอากาศสูงเรื่อยไป และเพื่อไม่ให้สายป่านขาดต้องไม่ดึงและไม่กระตุกเมื่อลมแรง มิฉะนั้นสายป่านจะขาดเพราะทานลมไม่ไหวว่าจะต้องลอยลมไปตกที่อื่น ดังที่เรียกว่าว่าวขาดลอยแต่ถ้าลมอ่อนก็ต้องหมั่นดึง หรือกระตุกสายป่านไว้บ่อยๆว่าวจะได้ทรงตัวลอยอยู่บนอากาศได้นานไม่ต้องตกลงมาเพราะลมอ่อน จะผ่อนสายป่านเรื่อยไปเหมือนตอนลมแรงไม่ได้การเล่นว่าวถ้าผู้เล่นเล่นเป็นรู้จักเล่นโดยรู้พิจารณาลมแล้วผ่อนหรือดึงสายป่านให้ถูกตามกระแสลมก็ย่อมเล่นได้สนุก ผู้เล่นเองมีความเพลิดเพลินผู้ที่ดูการเล่นด้วยก็พลอยสนุกตามและชมว่าผู้เล่นเล่นได้เก่งข้อนี้อุปมาฉันใด การปกครองคณะสงฆ์ก็มีอุปมาฉันนั้นคือเจ้าคณะพระคณาธิการผู้มีหน้าที่ปกครองต้องรู้จักวิธีปกครองโดยมีการผ่อนยาวผ่อนสั้นเหมือนกับคนเล่นว่าวที่รู้ลักษณะของลมแล้วเล่นว่าวไปตามจังหวะลมเช่นกัน คือเมื่อพิจารณาเห็นว่าผู้ใต้ปกครองตนรูปใดมีลักษณะตึงมากเกินไป ปฏิบัติงานโดยใช้แต่อำนาจเป็นที่ตั้งและถือเอาความคิดเห็นของตนเองเป็นประมาณ ไม่ยอมฟังและคล้อยตามเหตุผลหรือความคิดของผู้อื่นบ้างแม้แยบคายและเหนือกว่าก็ต้องสอนและแนะนำให้รู้จักและใช้วิธีอลุ่มอล่วย คือรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เรื่องใดที่ควรจะผ่อนได้บ้างก็ยอมผ่านเท่าที่ควร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความกระทบกระทั่งต่อกันแล้วเกิดเป็นผลร้ายในภายหลัง โดยผู้ที่อยู่ใต้ปกครองหรือผู้ที่ร่วมงานด้วยจะขาดความนิยมไม่เคารพนับถือ ไม่ไว้วางใจด้วยความสนิทอันเป็นเหตุให้ต้องแตกแยกเสียความสามัคคีต่อกันได้ คล้ายผู้เล่นว่าวที่ไม่ยอมปล่อยสายป่านให้ว่าวลอยตามลมเมื่อลมแรง คอยแต่ดึงและกระตุกไว้จนว่าวต้องขาดลอย เพราะทนต่อลมแรงและการถูกดึงถูกกระตุกไม่ได้ฉะนั้นนี่เรื่องหนึ่ง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อพิจารณาเห็นว่าผู้อยู่ใต้ปกครองของตนรูปใด มีลักษณะอ่อนต่องานโดยมักละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่สมกับความรับผิดชอบ ดังที่เรียกว่าหย่อนเกินไปเช่นนี้ก็ต้องคอยเอาใจใส่คอยชี้แนะนำช่วยเหลือด้านเมตตาจิต เพื่อให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เพิ่มขึ้นโดยหมั่นชี้แจงหมั่นแนะนำ และพยายามช่วยเหลือตักเตือนให้บ่อยครั้งเพื่อให้เกิดกำลังใจและมีสมรรถภาพเหมาะสมต่อไป จะได้ไม่บริหารงานอย่างเดิมและไม่เกิดผลเสียหายต่อพระศาสนา เหมือนกับผู้เล่นว่าวเมื่อรู้ว่าลมอ่อนว่าวจะทรงตัวอยู่ในอากาศได้ยากจึงได้ต้องหมั่นดึงและคอยกระตุกว่าวไว้เสมอเพื่อไม่ให้ว่าวต้องตกลงมาฉะนั้น จึงขอให้เจ้าคณะพระคณาธิการทุกรูป ได้สอดส่องผู้มีหน้าที่ปกครองอันตนเป็นผู้บังคับบัญชาให้ได้ความรู้จริง แล้วแนะนำชี้แจงให้ปฏิบัติตามหลักที่ได้พูดมาแล้ว เกิดจะเป็นเหตุให้บังเกิดความสงบเรียบร้อยและเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาอย่างแท้จริง